เซาะมาสวบ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมซอมมาเสิร์ฟแล้วครับ วันนี้เราก็มา กักตัวอยู่กลางแม่น้ำ โอ้ย มีแต่ผู้สาวขี้เหล้า <laughs> เราก็จะมา ย่างหอยนะครับ งมหอยย่างหอย ซ้อนกุ้งก้อยกุ้งตามกลางป่ากลางดงนี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหอย ที่เราได้มานะครับผม นะครับ หอย เดี๋ยวเราไปซ้อนกุ้ง เดี๋ยวรอชาวแก๊งเรามากันครับ อันนี้ก็จะเป็นเตาอบลมร้อนของเรานะครับ ต้องรอให้ไฟมอด ดีๆ วันนี้เรามีกับแกล้มอะไรมาบ้างครับผม
นี่ครับ หอย
อันนี้อย่างครับ โอ้ย ตีนไก่
นี่
นี่ครับ บ้านผมเรียกหอยหนาม
นี่กุ้ง
กุ้งก็มีครับผม
กุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำ วันนั้นได้กุ้งไปทำข้าวเกรียบไว้
นี่หอยหนามครับ อ้าว พี่จับ พี่จับก็มาเขาเหรอครับ พี่จับมาเล่นน้ำครับ พี่จับชอบเล่นน้ำ
จับมาเป็นเพื่อน
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ
พาแฟนมาด้วย
โอ้ย วิว
พาแฟนมากินข้าว
เสียงน้ำตกจอกจอก อันนี้เราอยู่ในป่าในเขานะครับผม ดูครับ
แบบทำอะไร น้ำจิ้ม มันมากันอย่างนี้ มันมากันอย่างนี้
โอเคครับผม เราก็จะจับหอยใส่ลงไปในกองไฟเลยนะครับผม วิถีบ้านๆครับ ทำแบบวิถีบ้านๆนะครับ นี่ครับ เราก็ได้หอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างหอยก่อนครับผม ล้างหอยแกะตาหอยออกนะครับ หอยเชอรี่เราต้องแกะตาออกด้วยนะครับผม อ้าว บรรยากาศนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับผม ว้าว สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับ ผมไม่มีตากล้องให้นะครับ ล้างหอยก่อนนะครับ พี่จับถือกล้องให้พ่อหน่อยดิ นี่ครับ การ ล้างหอย ตรงนี้ครับ ที่สำคัญที่เราต้องเอาออก นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เอาออกไปเลยทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ล้าง น้ำ โอเคครับผม ถ่ายมือเดียวเดี๋ยว เราก็มาทำการก้อยหอยนะครับ หอยที่เราได้เอาไปเผามาเมื่อกี้เรามาก้อยนะครับ ก้อยกันสดๆแบบนี้เลยนะครับผม ใส่บักนาวลงไปครับ ผงนัวครับผงนัว ใส่ไปครับ เดี๋ยวไม่แซ่บ ข้าวคั่วครับ ใส่ไปเลย อู้เหี้ยหก
คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาหยาบคายบ้างนิดนึงครับ
<laughs> เอาน้ำปลาหน่อย น้ำปลาอยู่ในถุงอะ
ไอโอดีนแบบเหลวครับ <laughs> เว้ยยังไม่อันนี้เลย สิ่งสำคัญไว้ดับคาว
นี่ครับ ใส่ไปจักหน่อย พอ เดี๋ยวนี้เราไว้ก้อยกุ้งคืนนี้เดี๋ยวเราให้ตากล้องเป็ดไปเป็นคน เป็นพรานครับวันนี้เดี๋ยวให้ไปซอน ใส่เครื่องไปเลยครับ ไม่อร่อยให้มันรู้ไป เอาเพื่อความนัว จักหน่อย คุเละคุเละ ตากล้องแม่งไม่เดินเข้ามาหาเลยตากล้องอ่ะ พริกป่นมันน้อยอ่ะมันจะเผ็ดเปล่าไม่รู้ ครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะครับ คำโอ้โอ้ ขาดมะนาว
แต่ต้องค่อยๆมัน
น้ำปลาเยอะไปแล้วผมไม่รู้เค็ม โอเค บรรยากาศปิ้งตีนไก่กับเหล้าขาวมันเข้ากันคักแค่ดี เราก็บ่ขายกดแมงเอ้ย ที่ลงแดงใต้ ครับผม เตาเราก็ใกล้จะพร้อมแล้วนะครับ ไฟยังแรงอยู่เลยนะครับ ว้า สุดยอดเถอะเนาะ ขณะนี้ไก่เราก็ได้สุกแล้วนะครับ สุกอย่างเหลืองอร่าม ว้าว เพี้ยนเพี้ยนเป็นไงครับ เพี้ยนเพี้ยน เพี้ยนเพี้ยนสายจวด ไปครับ โอ้ มันเข้ากับบรรยากาศเสียจริง โอเคครับ